สวัสดีนะครับ ในตัวอย่างนี้เราก็จะมาทดลองฝึกการใช้งาน ตัว Newton's law of viscosity กันดูนะครับ คือสมการที่บอกว่าตัว tau นะครับ tau มีค่าเท่ากับ mu du by dy นะครับ เมื่อ tau นี่ คือ shear stress นะครับ ซึ่งบางทีเราก็จะเรียก shearing stress นะครับ shear stress mu คือ ตัว dynamic viscosity นะครับ dynamic viscosity และ du by dy นะครับ du by dy เราเรียกว่า velocity gradient นะครับ velocity gradient คือคือคราวที่แล้วนี่นะครับเราเราเรียก du by dy ว่า ว่า ตัว shear strain rate นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคือคือคือเรา derive ให้ดูว่าไอตัว du by dy โดยความหมายมันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ shear strain นะครับหรือ shearing strain แล้วแล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจากการที่ u นี่นะครับ u u คือความเร็วนะครับคือ velocity y นี่คือระยะตั้งฉากกับพื้นผิวนะครับระยะ ตั้งฉาก กับพื้นผิว เช่นในภาพคราวที่แล้วนะครับในภาพคราวที่แล้วเราจะมีว่า เรามี wall คำว่า wall คือผนังที่อยู่กับที่อยู่ตรงนี้ นะครับเรามีแผ่นอยู่แผ่นหนึ่งวางอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้นี่เป็น fluid นะครับเป็น fluid ตัวหนึ่ง เป็น fluid ตัวหนึ่ง แล้วเราก็บอกเราลากแผ่นนี้ไป นะครับเราลากแผ่นนี้ไป ความเร็วของแผ่นของแต่ ทิศทาง y นะครับเอาทิศทาง y ก่อน ทิศทาง y ก็จะเป็นทิศทางนี้นะครับทิศทาง y คือทิศทางนี้ อันนี้ทิศทาง u ก็จะอยู่ในทิศทางนี้ เพราะฉะนั้นถามว่า du by dy คืออะไรนะครับ du by dy คืออะไร มันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็ว u เมื่อ y เปลี่ยนไป เช่นตรงจุดนี้นี่ตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้ ก็คือที่ y เท่ากับศูนย์ ที่ y เท่ากับศูนย์ เราจะเห็นว่านะครับเราจะเห็นว่าจุดนี้ u มีค่าเท่ากับศูนย์เมตร per sec ถ้าเราให้ที่ความเร็วข้างบนนี่เป็น u ใหญ่ แล้วเราบอกว่าทั้งหมดนี้นี่นะครับทั้งหมดนี้ เราเรียกระยะนี้ว่าระยะ y ใหญ่ก็แล้วกัน นะครับเราก็จะได้ว่าที่ความสูง y ใหญ่ ที่ y เล็กเท่ากับ y ใหญ่ นะครับ u เล็กมีค่าเท่ากับ u ใหญ่เมตร per sec เพราะฉะนั้นถ้านำมาวาดเป็นรูปนะครับถ้านำมาวาดเป็นรูปเราก็จะรู้ว่าตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้นะครับ การกระจายตัวของความเร็วจะมีลักษณะแบบนี้นะครับจะมีลักษณะแบบนี้ก็คือ ถ้าลากเป็นเส้นอ้างอิงขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ ตรงจุดนี้ความเร็ว u จะเท่ากับศูนย์หลังจากนั้นความเร็ว u ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากนั้นความเร็ว u ก็จะเพิ่มขึ้น จนมีความเร็วเท่ากับ u ใหญ่พอดีตรงนี้ ถ้านี่คือความเร็ว u ใหญ่หวังหวังว่ายังจำยังจำหลักการเขียนเวกเตอร์ได้นะครับว่า ตัว ตัวลูกศรนี่ความยาวของลูกศรนะครับความยาวของลูกศรก็จะมีความหมายหมายถึงตัว ขนาดนะครับถ้าความยาวนี้มีค่าเท่ากับ u พอดีความยาวตรงจุดนี้ก็จะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นแต่ละที่ก็จะมีความเร็วค่อยๆเพิ่มขึ้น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 ไล่มาด้วยไล่มาเรื่อย ก็คือค่า u เล็กนี่มีการเปลี่ยนไปตามค่า y u เล็กตรงนี้เป็นศูนย์ u เล็กตรงนี้มีค่าเท่ากับ u ใหญ่ แต่ถ้าสังเกตอัตราการการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าถ้าเรามองว่าช่องไม่ได้ใหญ่มากอัตราการเปลี่ยนแปลงจะมีลักษณะที่เป็น linear นะครับมีลักษณะที่เป็น linear นะมันมันถึงได้มาเป็น du by dy แบบนี้นะครับคือคือถามว่ามีโอกาสไหมที่มันจะไม่เป็น linear ก็มีนะครับแต่ถ้าเรามองในช่วงแคบๆเราน่าจะพอประมาณได้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีลักษณะที่เป็น linear นะครับพอเป็นอย่างนั้นนี่ ตัวค่า du by dy เราจะเรียกว่า velocity gradient แปลว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็ว นะครับเมื่อระยะตั้งฉากนี้มันเปลี่ยนแปลงไป สมการนี้แหละครับ tau เท่ากับ mu du by dy เราบอกว่า ใคร fluid ตัวไหนก็ตามที่มีพฤติกรรมตามนี้นะครับที่มีพฤติกรรมตามนี้เราจะเรียกว่า Newtonian fluid นะครับเราจะเรียกว่า Newtonion fluid โดยที่กฎข้อนี้นะครับมีชื่อเรียกนะครับเราเรียกว่า New Newton's นะครับ Newton's law of viscosity แปลว่าถ้าถ้าพยายามแปลนะครับก็คือกฎของกฎความกฎความหนืดของนิวตันนะครับกฎเกี่ยวกับความหนืดของนิวตัน นะครับก็คือ Newton's law ก็คือกฎของนิวตันนะครับที่เกี่ยวกับความหนืด นะเราลองมาดูวิธีการใช้งาน แต่ก่อนที่จะไปดูการใช้งานนะครับ หวังว่ายังจำอีกเทอมหนึ่งได้ อีกเทอมหนึ่งคือเทอมตัว nu นะครับคราวที่แล้วเราพูดไปแล้ว nu เท่ากับ mu ส่วนด้วย rho นะครับ โดยที่ nu นี่นี่ชื่อของมันก็คือ kinematic kinematic นะครับ viscosity คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ มาดูตัวอย่างกัน ผมกำหนดว่า ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ผมกำหนดว่าอย่างนี้พิจารณานะครับ พิจารณา มี wall อันหนึ่งเป็นผนังอันหนึ่งนะครับ ผนังราบ วางตัวในแนวนอน หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับมี fluid อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีแผ่นเพจยาวอยู่ด้านบน แผ่นเพจนี้นะครับกำลังมีความเร็วกำลังมีความเร็วนะครับ U ใหญ่เท่ากันกับ ศูนย์จุดสาม เมตร per sec นะครับ ความสูง ทิศทางนี้คือทิศทาง y นะครับ ทิศทางนี้คือทิศทาง y ความสูงทั้งหมดนี้นะครับ มีค่าเท่ากันกับจุดนี้เรียกว่า y ใหญ่แล้วกันอะนะครับ ระยะนี้ทั้งหมดนะครับ มีความสูงเท่ากับ y ใหญ่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรกำหนดให้มี liquid อย่างหนึ่งอยู่ในนี้นะครับ liquid ดังกล่าวนะครับ มี SG นะครับ Specific gravity เท่ากับ ศูนย์จุดแปดแปด กำหนดให้นะครับ มี mu เท่ากันกับ หกสิบห้า คูณ สิบกำลังลบห้า กิโลกรัม เมตร sec sec คือวินาทีนะครับ ผมถามหานะครับ ผมถามหากอไก่ ค่า kinematic viscosity ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ขอไข่ ผมถามหา shear stress shear stress นะครับ ที่เกิดขึ้นบนแผ่นบนและแผ่นล่าง แผ่นบนก็คือไอ้แผ่นที่มันกำลังขยับนี่แหละครับ แผ่นล่างก็คือแผ่นที่หยุดนิ่งนะครับ คอควายนะครับ ถามหา direction คือทิศทางของ shear stress ทั้งสองตัวนะครับ โอเค มาดูกัน วิธีทำนะครับ ข้อกอไก่ เราก็บอกว่าจาก เอานิยามขึ้นมาเลยเขาถามหานู นูมันเท่ากับมิวส่วนด้วยโร คราวนี้ปัจจุบันเรารู้มิวเรียบร้อยละแต่เรายังไม่รู้โร โรจะหายังไง เราก็บอกว่าจากอันนี้และ จาก โร โรนะครับโร เดี๋ยวขอลบออกเขียนใหม่กันนะครับ และจากโร มีค่าเท่ากับ SG คูณกันกับโรของน้ำ ที่ สี่ องศา C งั้นเราก็จะได้ทันทีว่า S ตัวโรก็คือ ศูนย์จุดแปดแปด คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็คือ แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเอง นะครับ ดังนั้นเราได้ทันทีว่านูของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า นะครับ หารด้วย แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนในข้างบนคือ กิโลกรัม ต่อด้วยเมตร เซก นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็หลังจากกดเครื่องคิดเลขนะครับ นักศึกษาก็จะได้มาว่าคำตอบก็คือ เจ็ดจุดสามเก้า เจ็ดจุดสามเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด ลบเจ็ดนะครับ เจ็ดจุดสามเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด อันนี้ยังไม่ได้ใช้ Newton's law of cooling นะครับ เป็นแค่การฝึกใช้การฝึกคำนวณหา kinematic viscosity เฉยๆ หน่วยเป็นเมตรกำลังสอง per sec นะครับ ฝึกตัดหน่วยด้วยนะครับ นักศึกษาว่าได้ได้เท่ากับตัวนี้จริงไหม ต่อไปข้อขอไข่ครับ ข้อขอไข่ ข้อขอไข่ โจทย์ถามหาเทา อ่ะ ลองพิจารณาเทาดูก่อน ในที่นี้เพื่อที่จะหาเทานะครับ เราก็บอกว่าจาก เทาเท่ากับมิว du by dy ในที่นี้นะครับนักศึกษาในที่นี้มิวเรารู้เรียบร้อย เราก็จะเหลือ du by dy du by dy นี่ครับนักศึกษา ที่แผ่นด้านบน ที่แผ่นด้านบน คือแผ่นที่มันกำลังไหลด้วยความเร็ว u นั่นแหละครับ u ใหญ่ที่แผ่นบน ได้ว่า เทา upper ผมขออนุญาตเรียกว่า upper กันแล้วกันนะครับเทา upper ก็จะมีค่าเท่ากับมิว คูณด้วย du by dy ที่ไหนครับ ลากกว่านี้คือที่นะครับ ที่ y เท่ากับ y ใหญ่ คราวนี้ du by dy ที่เทาเท่ากับ y ใหญ่หายังไง du by dy ที่ y ก็จริงไม่ใช่ tau ที่ y เท่ากับ y ใหญ่ เราก็เทียบเคียงสิครับ เราก็บอกว่ามันก็คือ delta u ส่วนด้วย delta y นะครับ มันคือ delta u ส่วนด้วย delta y แล้วเราจะเอาตรงไหน มันก็เป็น u สองลบด้วย u หนึ่งนะครับ u สองลบด้วย u หนึ่งหารด้วย y สองลบด้วย y หนึ่งถ้าในที่นี้ u สองคือ u ใหญ่ u หนึ่งคือ u ที่ผิวล่างมันก็เป็นศูนย์นะครับ y สองคือ y ใหญ่ y หนึ่งคือ y ที่ผิวล่างมันก็เป็นศูนย์มันก็คือ u ส่วนด้วย y ในที่นี้ u คือ ศูนย์จุดสาม นะครับ คือ ศูนย์จุดสาม เมตร per sec y เล็กอย่าพลาดนะครับ ศูนย์จุดสาม คูณ สิบกำลังลบสามนะครับ คูณ สิบกำลังลบสาม เพราะฉะนั้นคุณก็ได้มาเป็น หนึ่งพัน พอดีนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ในที่นี้นะครับ หน่วยเป็น second กำลังลบหนึ่งนะครับ second กำลังลบหนึ่งลองตัดดู เพราะว่า du by dy มีหน่วยเป็นเมตร per sec dy มีหน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นก็เลยตัดกันหายไป ดังนั้นเราก็เลยได้นะครับว่า เพราะฉะนั้นนะครับนั้นก็จะได้ว่า ได้ว่า tau upper ก็จะมีค่าเท่ากับ mu mu ก็คือ หกสิบห้า คูณ สิบกำลังลบห้านะครับ คูณกันกับ หนึ่งพัน หรือมีค่าเท่ากับ หกสิบห้า คูณ สิบกำลังลบสองนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกห้า นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดหกห้า ในที่นี้นะครับหน่วยจะออกมาเป็นปาสคาลนะครับ หน่วยออกมาเป็นปาสคาล ปาสคาลมายังไง จริงๆแล้วถ้านักศึกษาเช็คหน่วยนะครับ มันจะออกมาเป็นเนื่องจาก หกสิบห้าคูณสิบกำลังลบห้า หน่วยคือกิโลกรัมเมตร sec นะครับ ในขณะเดียวกันตัวตัว du by dy หน่วยหน่วยของ du by dy ออกมาเป็น หนึ่ง ส่วน s นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะออกมาเป็นกิโลกรัมเมตร sec square นะครับ แล้วเราก็จะพยายามทำต่อไปนะครับ เรื่องนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่อง dimensional analysis อาจจะดีกว่านะครับ แต่ว่าความหมายมันเทียบเคียงกันคือ Pascal ก็คือกิโลกรัม per เมตร sec square นะครับ โอเค แล้วตัว lower ล่ะครับคราวนี้ tau lower tau lower คือที่แผ่นล่าง ก็ย่อมมีค่าเท่ากับ mu นะครับ คูณด้วย du by dy เป็น du by dy ที่ไหน ที่ y เท่ากับศูนย์ ผมจะทำแบบเร็วๆให้ดูนะครับ mu ก็เป็นตัวเดิม du by dy ที่ y เท่ากับศูนย์จะหายังไงดังนั้นก็หาจาก u หนึ่งลบด้วย u สอง หารด้วย y หนึ่งลบด้วย y สองเพราะฉะนั้นเราจะได้ทันทีว่าคำตอบก็คือเท่าเดิมนะครับก็คือออกมามีค่าเท่ากันกับ ศูนย์จุดหกห้า ปาสคาลเหมือนกัน อ่ะมีค่าเท่ากันครับนักศึกษาแต่ถามว่าแล้วทิศทางล่ะทิศทางนะครับทิศทาง ทิศทางนี้เราจะรู้ทันทีนะครับถ้าถ้าเราเรียนฟิสิกส์หนึ่งมานะครับเราจะรู้ทันทีว่า เนื่องจากแผ่นเพจไปในทิศนี้นะครับแผ่นเพจนี้มีการเคลื่อนที่ไปในทิศนี้ มีการเคลื่อนที่ไปในทิศนี้ ถ้านี่คือชั้นของ fluid นี่คือตัว fluid ที่ว่านะครับชั้นนี้คือ fluid แล้วอันนี้ เป็นตัว wall ข้างล่าง นะครับเป็นตัว wall ข้างล่าง สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือว่า มันจะต้องเกิด มันจะต้องเกิด tau ที่ชี้ไปในทิศนี้ นี่คือ tau upper เพื่อสู้กับไอ้ตัวนี้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับว่าที่ fluid เองนะครับคือคือ shear ที่เกิดขึ้นบนตัวแผ่นมันจะต้องสวนทางกันกับที่มันกำลังลากไป นะครับแล้วพอมันสวนทางกับสิ่งที่กำลังลากไปฉะนั้นถ้างั้นที่เกิดขึ้นบน fluid นะครับ fluid ก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าถูกตัว แผ่น shear ไปในทิศนี้แทนนะครับตัวนี้นี่เกิดขึ้นที่ wall ด้านบน นะครับผมขออนุญาตเขียนอีกรอบหนึ่งนะครับตัว ตัวนี้จะเกิดขึ้นกับที่ wall ด้านบนโดยความหมายก็คือ wall นี่ wall ที่กำลังเคลื่อนที่ไปในแนวนี้ จะรู้สึกเหมือน fluid พยายามดึงมันเอาไว้มันจะเคลื่อนที่ไปในแนวนี้ไม่ได้เพราะ fluid พยายามดึงมันเอาไว้ทิศทางก็เลยเป็นดังเป็นดังที่ผมเขียน แต่ส่วน fluid fluid ซึ่งอยู่ข้างล่างส่วน wall ลากไป fluid ก็จะถูกเหมือนกับถูก wall ลากมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นทิศทางมันก็เลยเป็นอย่างที่ผมชี้นี่แหละครับว่า ถ้าเกิดขึ้นบน wall ถ้าสนใจ shear บน wall shear บน wall จะเหมือนกับถูกลากไปในทิศนี้แต่ถ้าสนใจตัว fluid นะครับตัว fluid จะรู้สึกเหมือน shear ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นไปในทิศนี้ ถ้ามันจะสมดุลได้นะครับดังที่เรียนมาในวิชาฟิสิกส์นะครับ shear ที่เกิดขึ้นใน fluid ก็จะต้องมีทิศทางตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ อันนี้คือที่เกิดขึ้นกันกับหน้า fluid นะครับ ที่เกิดขึ้นกับหน้า fluid จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะเป็นปัญหาเรื่องปากกานะครับจะเป็นไปในทิศนี้ นะครับจะเป็นไปในทิศนี้ตัวนี้คือ shear lower แต่เพื่อให้มันสมดุลอยู่ได้ แสดงว่า wall เองก็จะรู้สึกในทิศทางตรงข้ามมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าว่าไปก็คือก้อน fluid อยู่อย่างนี้นะครับ นี่คือก้อน fluid ก้อน fluid นี่ข้างบนมันเหมือนมันจะถูกลากไปในทีนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อให้มันสมดุลอยู่ได้ข้างล่างก็จะเหมือนกับมันถูกดึงดึงคือข้างบนมันลากไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ส่วนข้างล่างก็จะเหมือนกับดึงมันให้ถอยกลับมา เพราะฉะนั้นทิศทางข้างล่างก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่คราวนี้ถ้า fluid เหมือนกับจะถูกลากไปนะครับ ตัว wall ข้างล่าง ตัว wall ข้างล่างนะครับ ตัว wall ข้างล่าง ก็จะรู้สึกเหมือน fluid พยายามดึงมันไว้ฝั่งนี้นะครับนะครับ มันก็จะตรงกันข้ามกันดังภาพนี้ นี่ก็คือทิศทางที่เกิดขึ้นนะครับ ลองพยายามทบทวนดูนะครับ เรื่องพวกนี้ว่าถ้ามันจะสมดุลอยู่ได้ทิศทางบนหน้าเดียวกันที่ที่เป็นกฎข้อที่สามนิวตันนะครับ action เท่ากับ reaction ก็คือมันจะต้องพยายามดึงกันนะครับพยายามดึงกันในลักษณะนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเรื่องการนำ Newton's law of viscosity ไปใช้งานนะครับเนื้อหาที่จะนำเสนอในวิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ